สัปดาห์ที่ 3 ใกล้สัปดาห์ที่ 4 เนาะก็เกือบ1 เดือนละ นะตอนนี้ก็ สภาพตัวเป็นไงฮะใหญ่ขึ้นละ ตอนนี้กำลังกินนะฮะ ตามขอบอ่างก็มี เนี่ย ตอนเนี้ยอาหารที่มันชอบสุดเนี่ยคือ เม็ดมะม่วง มะม่วงสุกมะม่วงสุกนะฮะ เขาชอบมากแล้วก็แครอท ผมเลยคิดว่าต่อไปเนี่ย ซื้อแครอทมาหั่นให้ดีกว่า นะอย่างหนึ่งคือแครอทมันมี รงควัตถุนะฮะ เป็น เรื่องของสีด้วยมันจะมีผลต่อหอยไหมเดี๋ยวเรามา ลองดูกันเดี๋ยวก็อีก1 เดือนถัดไป ผมจะใช้แครอทนะฮะในการที่จะ เลี้ยงเจ้าพวกนี้นะฮะ แล้วก็ อายุ2 เดือนแหละถึงจะ แยกไป อนุบาล ที่บ่อนะ บ่อที่เตรียมไว้นะครับ บ่อนี้ฮะ ตอนนี้คือเตรียมไว้ละยังไม่มีหอยฮะ แต่ก็ เตรียมน้ำเตรียมอะไรไว้นะฮะ เตรียมพื้นที่ รับ เจ้าพวกนี้ไป นะฮะ